ฝ่ายเจ้าบ่าวปิดก่อนนะครับจะเป็นลักษณะช่องแบบนี้นะครับยังปิดไม่สนิทนะครับเรียนเชิญพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวปิดก่อนจ้ะ
เอานี่ไปก่อน
นะครับ
ทำไมค่าอะไร
พี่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 เจ้าสาวเตรียมปิดเหมือนกันนะครับ
ไม่หนุ่ม พ่อเขาเตรียมค่าครูว่าเก้าร้อยสิบได้ อ๋อ
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันแล้วของมุมไปทางนู้น
คุณขณะนี้คุณแม่ประภาสอนบุญเลิศปิดแล้วครับโอ้ท่านปิดให้สนิทเลยครับทีเดียว
บังพัดลมไว้ก่อนก็ได้
ปิดแล้วแม่ปิดให้สนิทแล้วครับ น่าชื่นใจจริงๆงานนี้นะคุณแม่ปิดให้สนิทเลยนะ เครื่องหอมแป้งหอมครับให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ก่อนวนขวานะครับเวลาโรยแป้งพอเป็นพิธีครับ ให้คุณแม่ก่อนให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวครับโรยแป้งพอเป็นพิธีนะครับวนขวาตามเข็มนาฬิกาเป็นมงคลยิ่งครับ
อ่ะไปให้พ่อกี่รอบ
เอาแป้งก่อนแม่